ครับ
โอ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์บ้านม่วงครับ
บ่ได้เอาอุปกรณ์ตัดต่อมาบ่ได้ลงคลิปอีแล้ววันนี้
มื้อนี้อยู่ที่โคกหนองนาครับ อยู่กันหลายคนนะครับ
7 มื้อแล้วนะบ่ได้ลงคลิป
ของผมเหลืองอีกเลย
เหลืองเป็นยังคือเหลือง
นี่ช่างเอ็มนะครับ นี่
สิลงเพจ
เป็นไงบ้าง
ไม่เลย
สวัสดีครับ
สิลงเพจไหมโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่วันนี้พลคอนตะกร้าครับ
เอาลงเพจใหม่สวัสดีครับ
ผู้ดำเอเวนเจอร์นะครับ
สวัสดีครับ
นี่
ลงเพจใหม่ยังไง
พอดีมา
ตัดไว้มาสิลงคลิปอยู่
พบปะสังสรรค์นะครับ
เหลืองเลย
อยู่ที่โคกหนองนาบริเวณคำตะกร้านะครับบ่าวเอไปตัดผมนะครับบ่าวเอไปตัดผม
อืม
ก็เลยนั่งเสวนา
เรา
ปรึกษาหารือกันนะครับ เรื่องไปให้บุญมื้ออื่นนะครับ
ผมปล่อยไปแล้วผมปล่อยไปเบิดละ
ซึ่งบ่าวนิพนธ์สิไปเฮ็ดบุญอยู่วัดหลวงตาแตงอ่อน
บอบอลี่
กับผู้กำกับอาคม
อยู่เพจบอบอลี่แต่ต้องมีคลิปไทยเป็นจังซี่เนาะโอ้ฮู้แล้วฮู้แล้ว
พี่น้องที่เขามาชมคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญน้ำกันนะครับ ทุกท่านทุกคน
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไล่สดอย่าให้แม่ปั๊บเพราะว่ามันเดี๋ยวปุ๊บลงคลิปมาเนี่ย
อืม
โอ้ฉลองอะไรเนี่ยฉลองนายกใหม่วะเนี่ยยังไม่เลือกเลยเนี่ย
ยังไม่เลือกนายก ยังไม่เลือกนายก
โอ้
ไม่มีฉลองเขาเปิดเพลงฟังเฉย
เบอร์สี่
อีหยังคือมีโซดาปิน
เซเบอร์สี่
อะไรนะพูดหน่อยอะไรนะ
ที่มี
เบอร์สี่วิโรจน์คอยเซเบอร์สี่
โอ้มีเบียร์ไม่ได้ซื้อเบียร์เข้ามาเขากันฮะโอ้
แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเริ่มเข้าฤดูหนาวนะครับ
คืองามนะ
เริ่มเข้าฤดูหนาว
เออไปทาอยู่
ก็เป็นช่วงบุญกฐินนะครับ หลังจากออกพรรษา1 เดือน
ทางถนนบินโดรน
ก็เป็นบุญกฐิน
บินโดรน
นะครับ บุญกฐินนี่สิสามารถ
ก็สอบกันเนี่ย
เฮ็ดบุญได้ภายใน1 เดือนนะครับ หลังจากออกพรรษาแล้วนะครับ คือประเพณีอีสานบ้านเฮา
หาหมองกินเขาพอดี
นะครับ
เรียกภาษาโอ้โคริมโขงฮะ
ครับอหย่างครับผม
ไปไสมาในมื้อนี้
โอ้เดินทางเข้าไปที่มื้อนี้ขับมอเตอร์ไซค์
ครับ
ครับวิบากผมนี่แหละ ลุยไปฮอด บึงกาฬบึงกาฬแล้วก็เลาะริมโขง แล้วก็ไปเบื้องเมืองปากกระดิ่ง
โอ้
ฮอดบุงค้าบุงค้าเสร็จแล้วก็ไปบิดมาทำหน้าค่าทำหน้าค่าก็ออกเซกา
เห็นพ่อเฒ่าผมใส่หม่องอยู่น้อง
ซ้ำนี่เออเห็นพ่อเฒ่านี่คนใส่หมองอยู่ <laughs> บอกว่ามาหาแน่เออกลับไปเฮะที่แม่น้ำโขงน่ะขึ้นฮอดเด้อนะ
บ่ได้ลอยข้ามติ
สบายดีบ่เออ
บ่ได้ลอยข้ามเรือบ่
ก็พยายามที่จะเอารถใส่เรือ
โอ้
เออเอาใส่บ่ได้
เออ
รถคันใหญ่โพดก็เลยต้องได้วนกลับมา โอ้แปลก
เบิ่งแล้วกินฮอดพี่น้องฟังพูดหลายเลยเนาะ
โอ้ยก็นิดหน่อยล่ะคิดฮอดหลาย
เห็นบ่ ถ้าเปิดประเทศ ถ้าเปิดประเทศ
ถ้าเปิดประเทศละ เออ โตก็สิไปส่งนมส่งหยังอยู่บ่เนี่ย ลูกใหญ่เลยทางพุ้นกะ
ก็สิได้ไป
สายัณห์นี่ โอ้
ลูกชายทางพุ้นแล้ว
ลูกชายใหญ่เลยทางพุ้นน่ะ
เออ ใหญ่เหรอ
ลูกชายหรือลูกสาว
ลูกชาย ลูกชาย
ลูกชายวะ โอ้ เนาะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเหรอ
ไปเหรอคุณนาย
ให้เปิดด่านก่อน เดี๋ยว
ให้เปิดด่านก่อน เดี๋ยวไปเด้อ
ครับ ไปนำกันนี่แหละ อ้อเนาะ แอะแหละ ไปนำกันนี่แหละ โอเค เขาเนาะแกะแงะเนาะ
แต่ตามเบิ่งแล้วนี่ คือสิโดนอยู่เนาะ
โดนอยู่ บ่โดนดอก
บ่โดนเนาะ
บ่โดนดอก เดือนหน้าอีกปีนึง อีกปีนึงเต็มที่
โอ้ คือสิโดนแท้ปีนึง
บ่ โดนบ่ เฮาว่า
โดนโพด
เฮาว่าก็
จัก 3 เดือนซะ
3 เดือนบ่ได้ดอก
บ่ได้บ่
ยาก ยาก อ๋อ เต็มที่ก็ปีนึง เต็มที่ปีนึง โอ้ ปีนึงเขาจึงพิจารณาเฮา โอ้ คนติดเชื้อในประเทศไทยยังหลายเนาะ
อ๋อ เอา ซั่น
แต่มันก็น่าจะเปิด น่าจะ เพราะมัน เราต้องอยู่กับมันให้ได้
จะกี่ปีกี่เดือนก็ต้องอดทนใช่ไหม
เออ ก็มีมาตรการเข้า ก็เปิดไปดีเนาะ
ครับ
มีมาตรการเข้า เออ กักตัว 3 วันอย่างเงี้ย ลดลงมาหน่อยนะ วัคซีนสองเข็มอย่างเงี้ย เออ เท่าไหร่ มีใบเซอร์แหย่ดังก่อนเข้าก็ยอม กักตัว 3 มื้อก็ยอมนะ
ต่อไปนี้ ถ้าเกิดบ่ได้ฉีดวัคซีนสองเข็มเขาบ่ให้ไปไสบ่
บ่ให้ไปไส บังคับฉีด
โอ้
ต้องมี
ต้องมีใบ
ต้องมีใบยืนยัน
โอ้
ใบยั่งยืนการฉีดวัคซีน
ตายแล้วบัดนี้ สุดยอดเลย
อดทนเนาะพี่น้องเอ้ย
อดทนเอา อดทนเอาเนาะ
อดทนเอานะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวก็ได้ไปแล้วนะครับ
ก็ได้พ้อกัน
เอาซี่ก็อยู่จังซี่แหละ
ครับ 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 ช่างเอ็ม
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
โอ้ สนุกมากเลยครับวันนี้ขับรถอย่างเมามันเลย
สนุกบ่ โอ้
ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ไปเปิดโลกกว้างใหม่ เจอสิ่งใหม่ๆ เยอะแยะมากมายครับ
FC เยอะไหม
FC ผู้ไทดำอะเยอะ
โอ้ย ผู้ไทดำเยอะเนาะ
ผมเป็นน้องใหม่
อ๋อ
เพิ่งเข้าวงการ
ยูทูบเบอร์ ชื่อช่องอะไร ชื่อช่องอะไร
ฟุตออนทัวร์ครับ
ฟุตออนทัวร์เนาะ
ครับ
ครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ก็เข้าไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้
ขอบคุณครับ
ฟุตออนทัวร์ด้วยนะครับ
ครับ ผมก็ติดตามไปกับผู้ไทดำทุกที่
ครับ
ถ้ามีจังหวะมีโอกาส
ครับ
ไปก็ไป
แสดงว่าวันนี้ปิดร้าน
ปิดร้านพักผ่อนเต็มที่
อ๋อ เยี่ยมเลย
พักผ่อนเต็มที่ก็ ครับ เหมือนไม่ได้พักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าก็ขับรถตากแดดครับ
อ๋อ
ก็สนุกดี
<laughs> ล้าเลยเนาะ
เออ
เอา ถ้าเกิดว่าเปิดประเทศจะข้ามไปลาวด้วยกันไหม
โอ้ย ไปฮอดเวียดนามพุ้นแหละครับ โอ้ อย่าว่าแต่ลาว
สุดยอด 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 ไปเวียดนามสวยกว่า
เอารถเข้าไปพร้อมพุ้นแหล้วเนาะ
โอ้ เคยไปกี่ครั้งแล้วนี่
ลาวเคยไปสองครั้ง
อ๋อ
ลาวอะเคยไปสองครั้ง
ครับ
ก็มีพรรคพวกอยู่ทางนั้นอยู่
อ๋อ
ครับ
ดีดีดี
เลยรอเขาเปิดด่านเปิดอะไรนี่ก็จะต้องแวะเข้าไปอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ไปเที่ยวไปเล่น
ครับ
ไปดูวัฒนธรรม
ไปหาเมียอีกคนนึงดีกว่าเนาะเรา
ครับ ก็อยากได้สักสามคนน่ะเมีย
โอ้ เอาเยอะแท้ จะไหวบ่
โอ้ ผมยังหนุ่มยังแน่นอยู่เด้
กำลังยังดีอยู่ใช่ไหม
ครับ
<laughs> พูดให้ดำออกอาการเลย
เอ้า เพิ่นก็สิว่านั่น เว้าทับเพิ่นเด้ เพิ่นก็เลยรับไม่ได้ เพิ่นก็เลยลุกหนีเลยมัน
เอาครับ ก็ฝากท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ได้เป็นกำลังใจให้ทีมพวกเราด้วยนะครับ YouTube Land ดินแดนอ้ายน้องสองฝั่งโขง ครับ
ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ ทีแอล ทีแอลคะ ทีแอล สวัสดีค่ะก่อนลูก ทำอะไรนี่
แล้วกำลังหาก้อนหินที่
หาเฮ็ดหยังก้อนหิน
ที่หาก้อนหินแบบสีขาวล้วน
ฮะ โอ้
ไหนเอามาให้ทุกคน
น้าเอไปไสน้าเอนะ
นี่
ทีแอล ทีแอล
จะเอาไปให้ทุกคนดู
ทีแอลขา น้าเอไปไหน
มันตกไปแล้ว
ทีแอลสนใจหน่อยลูก ทีแอล
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ทีแอลบ่สนใจเลย
ของพี่หา
อ่ะ ไปไงวันนี้ ไปไหนมามั่ง
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านบ่
ครับ ดูช่างทำแอร์
อ๋อ
ทำแอร์กับทำฝ้าครับ
อ๋อ ทำฝ้า
ฝ้าทำแอร์ ใกล้เสร็จแล้วครับ
อ๋อ ตีฝ้าตรงนี้
ฝ้ากับแอร์
อ๋อ ติดฝ้าติดแอร์ ครับ นี่เป็นประตูหน้าต่างนะครับ ให้ผู้ชมได้เห็นแป๊บหนึ่งนะครับ ที่นิพนธ์ได้ให้ช่างมาติดฝ้าติดแอร์เรียบร้อยนะครับ กี่ตัวนิพนธ์แอร์
สองตัวครับ
ติดแอร์สองตัวเลยนะครับ
หมดตูดเลยครับ
โอ้ <laughs> เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา
ม่มเดือนมาเลย
เดี๋ยวก็มาครับ เดี๋ยวก็มา
หมดตูดเลยครับ 30,000 กว่าบาท
โอ้
เฉพาะค่าแอร์
สุดยอดเลย
ค่าช่างอีก
ครับ
เติบนึง
ครับ
เป็นเฮือนง่ายดอก
ครับ
เพื่อจะเป็นเฮือนเป็นซานครับ
สู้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 ทุกคน
เพราะว่ามันไม่ติดไม่ได้ไง ถ้าบ่ติดฝ้าเขาก็เฮ็ด เขาเฮ็ดฝ้าแล้ว
ครับ
มันก็สิมายากติดแอร์ครับ
ครับ
เพราะว่ามันบ่มีหม่องไปท่อแอร์ ถ้าสิเจาะผนังเจาะอันนี้โชว์ท่อมันก็
ครับ
มันก็สิยากครับ มันสองห้องต่อกัน ทีนี้ก็เลยต้องเดินท่อแอร์เทิงฝ้า
ยังเหลือหลังนั้นได้บ่ทันติดเนี่ยสองตัวแม่นบ่
โอ้ แขกเอาพัดลมครับ
อ๋อ แขกพัดลม
บ้านแขกเอาพัดลมครับ อันนี้เจ้าบ้านต้องเปิดแอร์
แขกมาเยือนต้องเอาพัดลมใช่ไหม
แขกมาก็ติดพัดลมเลยครับ
ครับ
พัดลมมีสามตัว
โอเค
เลือกเอาเลยชอบไซส์ไหน
ครับ ครับ
<laughs>
โอเคครับ โอเคครับ ครับ
แขกมาก็เดี๋ยวจังติดครับ มันบ่ไหว มันพร้อมกัน
ครับ
ตอนแรกผมว่าสิบ่ติดดอก ผมบอกเมียว่าบ่ติดได้บ่
ครับ
เพราะว่าผม ผมจะเปิดรับลมนอนอยู่แล้วยามคืน
อ๋อ
เพราะปกติเป็นคนที่ไม่ชอบแอร์
อ๋อ
ถึงครอบครัวเลยครับบ่ชอบแอร์
อ๋อ
แต่ว่าบาดนี้คือพ้อยามฮ้อน มันเอาแฮง
เอาแฮง
ยามกลางเว็น
มันก็เลยติดไว้โลด ใส่บ่ใส่ก็ติดไว้โลดว่าซั่นเมียว่า
ยามกลางเว็น ยามกลางเว็น กลางเว็น
แต่ว่าผู้ไทดำนี่ขาดบ่ได้ครับ แอร์
บ่ได้ครับ
ผู้ไทดำเป็นคนในเมืองครับ
ไม่ลุงเจ๊กเนาะ
ก็เกิดอยู่สวิต
เจ๊กบ้านม่วงเนาะ
พ่ออยู่สวิตเซอร์แลนด์ แม่อยู่อังกฤษ ก็ทนอากาศร้อนไม่ค่อยได้
ก็ดูหน้าเขาสิ เหมือนเจ๊กโคกไหมล่ะ
โอ้โห มื้อนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดเบิดมื้อเลย เกือบกูตาย โอ้ย หลอกเบิ่ง โอ้ นี่เป็นชีวิตไบเกอร์ว่ะ โอ้ เป็นจังซี่เนาะ ฮ้อนแท้ โอ้ย
เอ้า ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เลาะลาวเลย
จนปิด โอ้ย มันก็บ่ได้ คนละอารมณ์กันเนาะ
คนละอารมณ์
เอาคันนี้ข้ามลาวไปยังคันนี้
ฮะ
คันท้ายเนี่ยเด้อ
โอ้ คันนี้คือสิบ่ได้เอาข้ามดอก คือสิไปเซาคือเก่าแหละ
บ่
เออ คือสิบ่ข้ามดอก
เอาไปก็ต้องเอาเขาไปนอนนำครับ
เพราะว่า
ฮะ
เพราะเดี๋ยวมันจะหาย
ครับ
เหรอ
ครับ
คนเขาชอบเหรอรุ่นนี้
โอ้ย แนวมักเลยล่ะเนี่ย
มันไปนำหาบ่ได้เลยครับ
โอ้ เป็นสั่นเนาะ
หาแนวล็อกในจักหน่อย
อ๋อ เอาเป็นกำลังใจให้บ่าวนิพนธ์นะครับ ให้เฮ็ดเฮือนแล้วเร็วๆ
อ๋อ ใกล้แล้วล่ะครับ
ให้เงินไหลนองทองไหลมา
ได้ยินข่าวว่าอาชยันน่ะ หาสาวอยู่คำตากล้ามาเมื่อกี้ ใช่ไหม
ไม่มี ไม่มี
ใช่ไหม ผมเห็นเลี้ยวอยู่ รถอาชยันเลี้ยวออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้
ไปหา
เออ ก็มอเตอร์ไซค์ก็บีบแซงไปเนี่ย
ไปหาประธานสภามา
นึกว่าไป
บ่มีดอก บ่มีดอก
นึกว่าไป ผู้ชายขายน้ำ นึกว่าไปขายน้ำแถวนู้น
บ่ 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 ไป
ฮะ
เล็กครับ ข้างหลัง ข้างหลัง
เล็ก โอ้ นั่งสับเลย
เอา ก็
ครับ
ติดตามบ่าวนิพนธ์ต่อไปนะครับ
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้
เป็นกำลังใจ
ขึ้นบ้านใหม่อีกแล้ว
ให้ซึ่งกันและกัน
จริงๆก็ขึ้นไว้แล้วครับ ครับ ขึ้นไว้แล้ว อันนี้แล้ว อาทิตย์หน้า อาทิตย์แล้วก็สิย้ายมาอยู่
ครับ
ย้ายมานอนพี้ ทางนั้นก็สิเอาไว้รับแขกอย่างเดียว
ครับ ครับ
ให้บ่าวเอ ไล่บ่าวเอไปนอนหลังพุ้นมาเนี่ย
บ่ให้น้องที่เอานอนอยู่ห้องนี้
ครับ จริงๆ หม่องนี้ก็สิเป็น จริงๆเป็นบ้านที่จะเฮ็ดไว้นอน หม่องนั้น ครับ สิเป็นบ้านแขกครับหลังนั้น อ๋อ เอาไว้รับรอง เวลาพี่น้อง เวลา
สุดท้ายบ่าวเอได้ขึ้นมาขึ้นบ้านก่อน
บ่าวเอมาขึ้นให้แล้ว
อ๋อ
เอมาขึ้นให้แล้ว
ขึ้นคนเดียวโต บ่ได้ขึ้นสองคนโต
ว่าเพิ่นพาผู้สาวมาขึ้นเพิ่นอะไรนะ
บ่
<laughs> มาจักนำเพิ่นไม่ยอมขึ้น ขี่รถแป๊บออกไป
อ๋อ
เดี๋ยวพาผู้สาวมาขึ้นใหม่ว่าขึ้นอะไร
เออ
นั่นตอนเช้าก็ออกแต่เดิกเพิ่นฟ้าวไป อ๋อ ไปส่งผู้สาว ย่านอ้ายเห็นว่าขึ้นอะไร
เออ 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 เป็นเรื่องนะนี่
เผาเฮือนเผาซานมันแล้วบ่อยู่แล้ว อ๋อ เดี๋ยว
ไปตัดผมมาที่บ่เอ ไปตัดผมมาที่
ครับ
เอา กับเว้านัวหัวม่วนกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็นะครับ สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งทางครัวนะครับ ว่ามื้อนี้แม่บ้านของ
เหลือครัว นี่แหละ ครับ ที่เป็นจุดเซ็นเตอร์ใหญ่
อ๋อ เหลือ
มื้อนี้เอารถไถมาปรับตัวนี้
ครับ ครับ
ปรับต่อว่าสิเฮ็ดห้องต่อไปอีกเพื่อรับแขก
ครับ ครับ
แต่ว่าจักพุ้นละ เขาขึ้นเล่าสัก 3 ปีพุ้นละ
เออ ยังมีเงินพุ้นละเนาะ
ยังมีเงินพุ้นละ ถมไว้ซื่อ เฮ็ดไว้ซื่อ
ครับ ครับ
เฮ็ดไว้ให้ลูกให้เต้า
โอเค โอเค
ต่อไปครับ ส้มเฒ่า
ครับ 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 นี่เป็นการปรับดินของบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ เพิ่นปรับดินขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อได้ต่อออกมาอีกนะครับ เนี่ยนะครับ เพิ่นปรับดิน ข้างบ้านรับแขกของบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ เพิ่นปรับดิน เฮ็ดไว้เพื่ออนาคตเพิ่นว่านะครับ เฮ็ดไว้เพื่ออนาคต ปรับดินให้นะครับ ให้สูงขึ้น ปรับดินให้สูงขึ้นเท่ากับตัวบ้านนะครับ แล้วก็ถ้าหากมีโอกาส มีเงินมีทองก็สิได้ต่อดินออกมา ต่อเฮือนออกมานะครับ นี่แหละครับ เป็นภาพบรรยากาศโดยรอบของโคกหนองนาในมื้อนี้นะครับ
ยัง
เป็นไงมั่ง ได้จักเดือนแล้วนี่
สบายดี
สบายดี
ตอนนี้ได้ 5 เดือนแล้ว
โอ้ 5 เดือนแล้ว
เดือนที่ 6 แล้ว แม่น
ปาติ ได้ชื่อน้องแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะ
น้องที่เอา
รอ ตั้งแล้ว รอไว้ก่อนเนาะ ฮะ
น้องที่เอาตั้งให้ก่อนแล้ว
โอ้
แต่ว่าก็ต้องท่าเบิ่งก่อน
จ้า ไปหาหมออันเดือนละครั้งบ่หรือไง
แม่น เดือนละเทื่อ
อ๋อ จ้า
ไป จ้า พอฝากพิเศษ
อ๋อ
ต้องได้ไปทุกเดือน เดือนละเทื่อ
อ๋อ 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 เดือนละเทื่อ แม่น คาดว่ากำหนดนี่เดือนใด
กำหนดคลอดบ่ล่ะ
กำหนดคลอด
กำหนดคลอดเดือนกุมภา
ครับ
เดือนกุมภาไป
กุมภาไปปลายๆ เนาะ น้องทีเอลก็จะได้มีน้องแล้ว เป็นผู้ชายใช่ไหม
เป็นผู้ชาย
โอ้ โอเค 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 จ้า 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 สบายดีเลยจ้า